โดนสาวให้พาไปต่างประเทศนะครับ แขนก็ไม่ได้จับนะครับ อีกหนึ่งเคสตัวอย่างนะครับสำหรับ FWB นะครับ อันนี้ก็มาจากสมาชิกเหมือนเดิมนะครับ ผมเหมือนจำได้ว่าเคยเตือนเรื่องนี้ไปแล้วเลยนะครับ แต่เนี่ยสมาชิกคนนี้คือทักมาแล้วก็บอกว่าถ้าเจอช่องนี้ก่อนนะครับ ผมน่าจะไม่พลาด เพราะฉะนั้นก่อนเข้าเรื่องเนี่ยเพื่อนๆที่เข้ามาแล้ว ผมก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ไปเนอะนะครับเพื่อเพื่อนๆผู้ชายหลายๆคนนะครับจะได้ไม่พลาดกับเรื่องอะไรง่ายๆ แบบเช่นโดนผู้หญิงหลอกเสียเงินเป็นแสนนะครับผมยังเป็นหนอนชาเขียวอยู่ในห่ออยู่เลยนะครับ อันเนี้ยผมบอกเลยนะว่ามันไม่โอเคนะครับอ่ะตามแชทเลยนะครับผมในโลกออนไลน์สมัยนี้นะครับการที่เจอผู้หญิงดูดี มีเงิน วางตัวดี ดูไฮโซนะครับคุณอย่าเพิ่งไปคิดว่าตังเขาเงินเขาเขาไปเองนะครับผมมีแง่คิดมาให้คุณ2แบบนะครับการไปเที่ยวแบบเนี้ยนะครับและยิ่งต่างประเทศเยอะๆในโปรไฟล์เขาอะฮะไปคนเดียวมีไหมมีนะครับแต่มันน้อยมากๆนะครับและใครจะถ่ายรูปให้ถูกป่ะนะครับผมคุณดูจากมุมถ่ายรูปได้เลยว่ามุมไหนตั้งกล้องมุมไหนคนถ่ายให้ถ้าเกิดคนดูเป็นมันจะสังเกตออกอยู่แล้วนะครับหรือไปกับเพื่อนนะครับแล้วทำไมไม่เห็นมีรูปเพื่อนเลยวะนะครับมีแท็กเพื่อนมี story กับเพื่อนนะครับถูกป่ะอย่างสุดท้ายนะครับไปกับแฟน อาจจะมีรูปแฟนหลงเหลือบ้างหรือมีเม้นต์มีแท็กกันบ้างแบบหาเจอได้อยู่นะครับอันนี้ก็ยังอ่ะพอได้นะครับหรือแบบเพื่อนสมาชิกคนนี้เจอนะครับ FWB นะครับคือหลอกให้ความหวังผู้ชายไปทั่วนะครับเผื่อคนไหนติดกับเรียบร้อยแม่งกูได้เที่ยวฟรีได้กินฟรีได้ของฟรีไว้นะครับคุยดีวางตัวดีให้ผู้ชายเกรงใจไว้ก่อนให้ดูแบบมีคุณค่านะครับค่าสำหรับผู้ชายที่ไม่ทันผู้หญิงแค่นั้นเลยนะครับอยากไปต่างประเทศจังนะครับ และพอผู้หญิงบอกแบบนี้นะครับหรือส่งสัญญาณมาแบบเนี้ยบรรดานะครับผมเอาหวังทั้งหลายโหยแม่งเขาชวนกูนะครับไปตปทไปต่างประเทศแบบเนี้ยนะครับต้องได้แน่ๆนะครับพร้อมเปย์พร้อมเพย์กันมากนะครับคิดว่าคุ้มนะครับผู้หญิงขนาดนี้ชวนกูไปเที่ยวนะครับกูลงทุนแค่เนี้ยคุ้มในชีวิตเนี้ยกูไม่มีทางได้เจอเด็ดขาดคุ้มนะครับเนี่ยคิดแบบเนี้ยนะครับได้ไปเที่ยวกับสาวโปรไฟล์แบบนี้เรียบร้อยนะครับผมบอกเลยนะถ้าพวกที่เชี่ยวๆแบบนี้นะครับแล้วมาชวนคุณนะต่อให้คุณนอนห้องเดียวกับเขาเตียงเดียวกันนะครับแต่แม่งไม่ให้จัดก็มีนะครับเพราะรู้มากยกเว้นคุณจะหล่อด้วยสเปคเขาด้วยเนี่ยอันนั้นนะอ่ะโอเค win-win แต่ถ้าคุณไม่หล่อนะครับแล้วคุณยังประเมินตัวเองไม่เป็นแล้วอยู่ดีมีผู้หญิงมาพูดกับคุณแบบเนี้ยแล้วคุณเปย์อย่างเดียวแต่คุณไม่ใช่สเปคเขาอ่ะคือผู้หญิงจะแบบอีเลยอ่ะนะครับแบบไม่อยากโดนตัวนะครับก็ มีมาแล้วนะครับผมเที่ยวด้วยกันแต่ไม่ได้อะไรเลยก็มีมาแล้วนะครับผมคือแค่นี้แหละคือมันโทษใครไม่ได้ก็ตัวคุณแบบโง่เองอะตรงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราจะปักนะครับปักหมุดปักธงกับใครสักคนน่ะที่เป็น F เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับดูให้ออกยิ่งถ้าชวนไปอะไรที่เสียเงินแพงๆเนี่ยถามให้เคลียร์นะครับผมบอกเป้าหมายนะครับปักธงของเราให้ชัดเจนเลยสมมุตินะถ้าเป็นผมถ้าผู้หญิงชวนไปแบบเนี้ยหรืออยากไปแบบนี้นะ แล้วผู้หญิงแบบยังวางตัวอยู่ผมก็จะถามเลยว่าถ้าไปแบบเนี้ยนะครับแล้วนอนเตียงแยกเนี่ยไม่เอานะครับไม่ไปเพราะอะไรก็ชอบนอนกอดนะครับผมคือถ้าเกิดมันไม่นอนกอดมันก็แบบมันก็นอนไม่หลับอ่ะอันนี้คือเป็นนิสัยของเราเราเป็นแบบประมาณนี้โอเคหรือเปล่านะครับแล้วเราก็ดูปฏิกิริยาผู้หญิงว่าโอเคไหมไม่โอเคนะครับยังยืนยันว่าไม่นี่อยู่ก็ไม่ไปก็หาคนใหม่มันมีคนใหม่อีกเป็นร้อยเป็นพันที่มันแบบรอไปกับเราได้ที่มันรับข้อเสนอของเราได้เว้ยนะครับเราไม่ต้องไปสนใจตรงนี้เยอะแยะนะครับผมหรือถ้าจะใช้คำพูดที่รุกกว่านั้นก็ได้นะครับแต่คำว่าแบบที่ผมบอกอ่ะโอเคชอบนอนกอดมันก็ยังดูแบบไม่20บวกมันยังดูแบบเป็นแบบนิสัยน่ารักน่ารักที่เหมือนว่าโอเคไปเที่ยวกับแฟนแบบชอบนอนกอดแฟนไม่แบบมีคนนอนกอดจะนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมประมาณนั้นแค่นั้นเลยนะครับคุยตกลงนะครับถามให้เคลียร์ก่อนแค่นั้นและถ้าเขารับปากโอเคแล้วเนี่ยถึงเวลาจริงๆเขาบ่ายเบี่ยงไม่ให้ล่ะนะครับทำยังไงถามว่ามีโอกาสไหมมีแต่น้อยนะครับตัวผมเองยังไม่เคยเจอนะถ้าคุยและเคลียร์ก่อนยกเว้นแบบ เป็นอวังอะสมัยก่อนนะครับสมัยช่วงแรกๆเนอะนะครับแรกเริ่มวัยรุ่นพระเอกนะครับผมไม่ถามไม่คุยไม่ตกลงอะไรเลยคิดว่าแบบเฮ้ยไปน่ะได้น่ะอะไรเงี้ยนอนจับมือกูโอเคแล้วผลออกมาเป็นไงแล้วแม่งกูเจอแบบบางคนแม่งเอาหมอนมากั้นด้วยนะครับผมแม่งสู้แบบกูเอาเงินแสนเนี่ยเที่ยวในไทยไปแบบ นานาก็ได้อะนะฮะแบบมันได้อีกคนนะถูกป่ะนะครับเอาเป็นว่านะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งเคสละกันนะครับฟังแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าเอาความเหี้ยนของเรานะครับครอบงำนะครับเหตุผลต้องมาด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าโอเคเงินคุณเหลือๆแค่ได้ไปเที่ยวโอเคแล้วอยากแจกความสุขให้สาวๆอันนั้นก็แล้วแต่เลยนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับผมกลุ่ม OpenChat กับ Official เขาก็ตามลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิมได้เลยนะครับ